ดูคนนู้นอารมณ์ดีมาก หอยยา นี่คนป่วยนะเนี่ย
อันนั้นน่าหนาว
อารมณ์ดีหรือยัง บอกแม่สิ
หน้าตาที่ฉันจะนอนลงไปหรือเปล่า
เชิญมาทำอะไร
มาเยี่ยมพี่แซม
มาเยี่ยมพี่แชมโอเค ห้องห้าสองสาม พยาบาลเขาให้เชิญนอนนี่หรือเปล่า
แล้วจะบอกหาให้รอเราไหมจ๊ะ
ทางนี้ลูก
แล้วจะบอกหาให้รอนะจ๊ะ
กลัวไหม กลัวไหม หาห้องห้าสองสามไป หาสิ ลูกนะลูกนะ
พัตเตอร์เจ็บแผล
อ่า ตรงนี้จะแข็งก็ไม่รู้ตรงนี้หรือตรงนี้ที่แข็ง ตรงไหนแข็งลูก ข้างล่างใช่ไหม เนี่ยแล้วก็ดูน้ำเกลือพี่เป็น ถุงใหญ่ไหมล่ะ
สูงมาก
เป็นน้องจุ๊บหน่อยนะลูก
ดูฝั่งนี้ลูก
พี่เป็นไม่มีแรงลูก พี่เป็นเหนื่อย จุ๊บ
จะต้องใส่แม่ข้าจะนอนโดยเสียงเลย
อืม
มาจุ๊บพี่เป็นเร็วๆพี่เป็นก็เก่งอยู่
ข้าขอจุ๊บหน่อย
โอเค พี่เป็นฝันดีนะลูก พ่อกลับไปเอาน้องนอนนะลูก
พรุ่งนี้มาเยี่ยมพี่ด้วยนะคะ
โอเคพรุ่งนี้
บ๊ายบายก่อน
ฟ้าปู
สวัสดีค่ะ นอนโรงพยาบาลมากี่ชั่วโมงแล้วลูก
จะพูดอ่ะ
แชมเปญจำได้ไหมแชมเปญเข้าโรงพยาบาลกี่โมง แชมเปญเข้ามาตอนสามทุ่ม น้องเชอ
ยังมีตา
ตีสาม อาการก็คือ อาการแชมเปญเป็นอะไรนะลูก ตัวร้อนจี๋เลยครับ ไข้สามสิบ เก้าจุดสอง ส่วนน้องเชอไข้เท่าไหร่ สี่สิบ
ชุด
สี่ ประมาณเกือบสี่สิบเอ็ดนะลูก ไข้น้องเชอสูงมาก หนาวสั่นเลยใช่ไหมลูก
สูง สูงกว่าวิเศษ
สูงกว่าพี่แชมป์ หมอบอกว่า ตัวผลตรวจออกมาแล้ว เด็กสองคนเป็นอะไรลูก ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์
เอ
ถูก เป็นเหมือนกันนะครับ อาการก็จะตัวร้อนนะลูก แล้วก็ปวดเมื่อย แล้วก็มีพี่พี่เป็นมีอ้วกด้วย พี่เป็นเป็นก่อน ส่วนน้องเชอเพิ่งเป็น
เจ็บ
ครับลูก
เมื่อวาน เธอโอ้
อ้วก
เออวันนี้เรา
อ๋อใช่ใช่ใช่เมื่อคืนน้องเชออ้วก ใช่ตอนเช็ดตัว
แม่ตักขึ้นมาแล้วแม่ตักบอกว่า เชลอ้วกใส่แม่
ใช่เชออ้วกใส่แม่เปลี่ยนชุดเลยครับโดนผมแม่ด้วยนี่พี่แชมจะตาบวมนะครับแต่ว่าแต่ว่าดีขึ้นแล้ว พี่แชมเป็นมาสองวันแล้วน้องเชอเป็นวันแรก ตอนแรกไปโรงพยาบาลอีกที่หนึ่งมาเต็มครับห้องเต็มหมดเลยครับไม่มีห้องช่วงนี้เด็กเป็นกันเยอะ
เขาไป เยอะมาก
ใช่ อันนี้พ่อบังคับให้ตื่นนะ จริงๆเด็กๆนอนกันอยู่พ่อบังคับให้ตื่นมากินข้าวกินยาแล้วก็ให้เล่นแป๊บนึงเนาะแล้วเดี๋ยวค่อยนอนต่อเพราะว่านอนกันยาวแล้ว
แม่เขาตัวนี้สา
ใช่คนนี้กินข้าวก็ต้มเก่งมาก ส่วนคนนี้กินข้าวต้มได้จึ๋งหนึ่งแต่ว่าให้น้ำเกลือไป หนึ่งหลอดแล้วครับ
มันจืด
มันจืด ตอนเย็นกินอะไรนะตอนเย็นกินอะไรกันนะลูก ตอนเย็น request เมนูอะไรนะ
ส้มตำ
ส้มตำไก่ย่างข้าวเหนียวสองห่อ
ไป
จัดไป
ไม่ที่
จัดไปจำเป็นเพิ่งพ่นยานะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตเดี๋ยวมาถ่ายใหม่ เพราะช่วงนี้หายไปไหนไม่ลงคลิปใช่ไหมลูก ป่วยจ้า หยุดเรียนมากี่วันแล้วลูก พฤหัสศุกร์เนาะสองวันแล้ว แล้ววันนี้วันเสาร์วันจันทร์ก็น่าจะหยุดเรียนอีกหยุดนานเลย บอกเพื่อนๆก็ต้องระวังไข้หวัดใหญ่ใช่ไหม เวลาจามก็ต้องปิดปากใช่ไหม
ไม่ใช่
งั้นนะ
ไม่ ไม่ทราบ
ไม่ใช่เหรอติดกันแน่ๆเลยไปเจอเพื่อนโรงเรียนเนี่ยพักให้หายก่อนแล้วเขาไปหาเพื่อน โอเค อาการตอนนี้กับอาการเมื่อคืนนี้คนละอาการกันเลยนะสองคนเนี่ย หายแล้วมั้งออกโรงพยาบาลเนาะลูก ออกได้แล้วมั้งหายแล้วเนี่ย ไม่เป็นอะไรแล้ว มาปวดเรียนอยู่โทรไปแล้วสิบโมงมาปวดเรียนอยู่คิดถึงเพื่อนจะแย่แล้ว ดูคนป่วย กินปลาทาโร่ด้วยจ้า มับมับ อันนี้ซื้อมาเยี่ยมพี่เปนเมื่อวานนะ พอซื้อมาเยี่ยมเสร็จปุ๊บกลับไปตัวเองก็เข้าโรงพยาบาลต่อ กินเผ็ดได้แล้วเหรอ จริงๆเหรอเนี่ย ดูนี่ มุบมุบมุบ เท่มากเลย ไหนมือนี้เจ็บไหมดูสิขอดูมือหน่อยแบมือมาให้ดูหน่อย แบมือให้ดูหน่อย เอาลงมาสิยังไงก็ไม่เห็นสิ
หันหันออกเลยลูก
หันลง
หันหัน
หันลงมา อ่าหันมา นี่
ฮัลโหลเลยค่ะตำไทยไม่ใส่พริกค่ะ
อ่า
ไม่ใช่ตำไทยไม่ใส่พริก
ตำไทยไม่ใส่พริก
ไม่ใส่
นั่นแหละถูกแล้ว แล้วก็ข้าวเหนียวสองห่อ
แล้วก็ข้าวเหนียวสองห่อ
แล้วก็ถ้ามีไก่ย่างขอไก่ย่างด้วย ถ้าไม่มีก็ไก่ทอด
ไม่ใส่ ไม่ใส่ครกไม่ใส่มะละกอด้วยเหรอป้าเนทบอก
คนนี้เล่นเกมแล้วคุยกับเพื่อนนะไม่เล่นเกมไม่คุยกับเพื่อนแล้วเมาส์กับเพื่อนแล้ว
ตรงข้ามหมูกระทะไม่ใส่ บอกเขาอ่ะ
จ้าเอ๋ น้องเชอเช็ดตัวเสร็จแล้วนะครับ คนพี่พ่นยา แล้วต่อไปคนพี่ก็เช็ดตัวดูตาบวมเลยใช่ไหม น้องเชอเพิ่งตื่นค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ ขอพักรักษาตัวก่อนโอเค มีควันขโมงเลย เดี๋ยวก็หายแล้วเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เอ น้องๆทุกคนต้องระวังใช่ไหมลูก กินข้าวต้องล้างมือก่อนใช่ไหม เยี่ยมมาก เหมือนเด็กน้อยเลยดูสิ ต้องป้อนบานาน่าด้วย และกินคำใหญ่มากดูสินี่ นี่ คนนู้นพ่นยาเสร็จแล้ว คนนี้กินข้าวต่อ ตอนนี้มีพ่ออยู่คนเดียวใช่ไหม
ไม่ใช่
ใครอ่ะ อยู่กันสามคน ผี ไหน มีเหรอเชอ
แจ็คไงก็พ่อแจ็คเป็นผี
โอ้เมื่อไหร่จะหมด <laughs> นี่เจ้าเป็นคนหรือเจ้าเป็นกระต่ายนี่ดูกินทีละแค่เนี้ย เจ้าเป็นคนเจ้าเป็นกระต่าย ตอนนี้อยู่กับพ่อนะครับ แม่กลับไปเอาของที่บ้าน พี่แชมป์พ่นยาเสร็จแล้ว ยังไม่ให้นอนให้ตื่นก่อน อืม สี่ขวบแล้วนะ เด็กห้องนู้นร้องตลอดเลยนะลูกเนาะ ร้องทั้งวันเลย ร้องแต่เช้าแล้ว
อยากกินน้ำ
จัดไป
ป้าบัว
กินเลยกินโคตร
ได้แล้ว
แกต้องกินอันนี้ครับ
เย็นลูกบ้าน
วันนี้คนป่วยอ้วกเสร็จแล้วทานข้าวแล้วใช่ไหมคะ กินเองได้ด้วยเก่งมาก
กินอะไรเนาะ
กินอะไรคะลูก
ไม่รู้
ไก่อะไร
บอนชอน
ไก่บอนชอนค่ะ กับข้าว
อยากค่ะ
ทำไมลูก
เป็นละมือ
มันเหนียวเหรอ กินทีละนิดสิลูก โอเค กินคำเล็ก
ปิดแล้ว บ๊ายบายกินข้าวเสร็จเจอกัน
ๆไม่เป็นไร
ต่อไปตอนที่แชมป์กินข้าว
บ๊ายบาย
เจอที่ไหน
บ๊ายบายก็ก่อนสิลูก อ๋อไม่บายก็บายเขาจะกินโชว์ดูสิ
นี่
อือหื
ไม่ช่วยตัก
อ เก่งมากอ่ะ
ลองไข่ ตักลงไข่
ว้าว กิน <laughs> ดูสิ กินไป นอนไปเลย
เดี๋ยวติดคอเดี๋ยวติดคอลุกขึ้นมาก่อน
บ๊ายบายก่อนลุกมาก่อน
อ่ะ
ไม่มี โอเค
เดี๋ยวไปเลย รู้แล้ว
กลืนไปละ
มีไหม มีนิดนึงใช่
มีมีนี่
มีตา หนึ่งก็มีตา
อร่อยไหมลูก ลูกที่เท่าไหร่แล้ว
ฮะ
กินลูกที่เท่าไหร่แล้ว
สาม
เฮ้ย กินเยอะจังเลย กินไหวเหรอ ถ้าจะอ้วกต้องทำไง ต้องบอกนะ ไม้ชิ้นใหญ่ไป มีเปลือกไหมลูก
ทำไมต้องมามองหน้าใครก่อนนะ โอ๊ย แซ่บมาก
แม่สาวรูปลำมา
ไม่ไม่ถ่ายรูป
ขอตัว
ไม่ต้องลุกไม่ต้องลุกเดี๋ยวล้ม
อยากเห็นแม่
ไม่ถ่ายวิดีโอ
ไม่ใช่วิดีโอหรอ
เต้นให้ดูก่อน ปิดเลย
เต้นไม่ไหวหรอกคนป่วย อะไรนะสีให้มาเล่นเลยที่ให้ดูตอนกลางวันอ่ะถ้าเต้นไหว
เห็นแล้วมาปวดทำอะไร
เต้นไหวปุ๊บสั่งปั๊บเนี่ย
เจ็กมาหลับปลาหมึกจะมา
แซลมอน
ก็จะรับ รับมันเส้นหนึ่งเหรอมันที่สั่งเหรอ ใช่
ทำไมหน้าเหมือนกันเลยถึงดูตัวเอง
เธอหน้าเหมือนใคร
เอาผิด หรือว่าไม่ใช่มาปลุก
อืม
เหมือนแม่ ตรงไหนเหมือนแม่คะ บอกมาหน่อยสิคะ
ชี้มาสักจุดสิ
ตาโอ้โห
ตา โอ้ยสองชั้นเหมือนแม่เลย
ข้างนี้ของพ่อ
อ่าฮะ
และอันนี้ของแม่และอันนี้ของแม่และอันนี้ของ
อืม
ปวดไปยืน
พ่อ
เออจมูกก็ใช่ลูก คิ้วอะของตาตี
มาปวดมายืนอีกสี่หนึ่งรอบ
ของแม่
อืม
ตรงด้วยค่ะ
อืมของแม่ข้างนี้ของป๊าป๊า
อืมคิ้วข้างพ่อข้างแม่ข้าง
อันก็
แล้วความดื้อของใครลูก
และข้างนี้ของป๊าป๊าและข้างนี้ของมาม่า
แล้ว แล้วความดื้อน้องเอาใครมา
และ และข้างนี้ของป๊าป๊าและข้างนี้ของมาม่า และโตของมาม่า
ตัวของมันแล้วหัวใจเป็นของใคร
ของมาม่า
อ๋อ
ดูหน้าพ่อหน่อย
ลองนี่ไหมล่ะบอนชอน โอเคอ่ะเดี๋ยวพ่อเก็บอันนี้ ตื่นแล้วนะครับคนนู้นไข้ขึ้นสูงสี่สิบกว่าไม่หยุดเลย อ่ะเดี๋ยวไปทำข้าวให้เด็กๆกินแป๊บ
อ่า
เมื่อคืนตอนหกโมงเช้ายังนอนซมอยู่เลยนะ ตอนนี้อารมณ์ดีแล้ว ได้ยาไปสามสลิงอยู่เลย หมอให้นอนอีกหนึ่งคืนนะครับของพี่แชมป์ส่วนน้องเชอน่าจะอีกสองคืน กลับไม่พร้อมกันแล้วใช่ไหม
เดินกับผม
อ้าวกลับพร้อมแล้วเหรอ
ไม่ พอ จะไปกลับก่อนเชอแต่ไปนอนห้องนั้น
อ๋อได้ได้จะได้ประหยัดเงินไม่งั้นเราจะเสียค่าห้องฟรี เปลืองเงินใช่ไหม
เจอเจอกับพ่อไม่เสีย
ได้แต่พี่แชมป์ออกจากห้องนี้ไงแล้วก็ไปนอนกับน้องเชอห้องนู้น อ่าโอเค อันนี้กินอะไรลูก กินบอนชอนครับ กับข้าวโรงพยาบาลจืดมากเลยใช่ไหม กินบอไดเลย แต่ได้ออกโรงพยาบาลวันไหนเนี่ย คนนี้น่าจะออกพรุ่งนี้ ส่วนน้องเชอน่าจะอีกสองวันหยุดเรียนยาวเลย ต้องระวังนะครับไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์
เกสาได้ไม่ไป
น้องเชอเป็นไข้หวัดใหญ่ธรรมดานะ พี่แชมเป็นสายพันธุ์เอนะ คนละตัวนะลูก เป็นคนละตัวกัน
จะมาเหรอพ่อ
คุณหมอบอกว่าน่าจะติด ไปเล่นสวนน้ำมาคุณหมอบอก แล้วก็น้องเชอหูแดงด้วย น้ำเข้าหู หูข้างซ้ายแดง แล้วก็มีแผลในปากด้วยน้องเชอ
อันนี้ขวาเหรอ
อ้าปากสิ เยอะไหม เป็นแผลร้อนในที่ปากไข้ขึ้นทั้งคืนเลย สี่สิบทั้งคืน กินเก่งมากกินบอนชอน
กินหนึ่งเม็ด
กินหนึ่งเม็ดโอเค กินเยอะๆลูก
ก็เต้นให้ดู
เต้นไปเลย ดีกว่านอนซมนะลูกเนาะ
เราจะข้าวแค่หนึ่งเม็ด
เจ้ากินกี่เม็ด
นั่นนั่นไงเชอ
ตายังบวมอยู่เลยนอนทั้งคืน
น้องเชอ
หอยยะ ดูคนนู้นอารมณ์ดีมาก หอยยะ นี่คนป่วยนะเนี่ย โอ้โห เจ้าป่วยจริงใช่ไหมเนี่ย
ไม่จริง
นี่ไข้สี่สิบมั้ยเนี่ย ไข้สี่สิบทั้งคืน
สี่สิบเอ็ด
อ่ะ หอยยะให้ดูทีนึง
เพราะว่าสี่สิบเอ็ด
หอยยะ
มีอะไรเมื่อกี้